โผล่พี่แอนดี้
เบน
อ๋อ
พี่ถึงโบ๊เบ๊แล้วครับ
ผมอยู่โบเบ้เหมือนกันเลยพี่ อ๋อพี่อยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
ตรงนี้
อยู่ไหนนะ
นี่ ตรงนี้พี่
เอ้าอยู่นี่อ่าเดี๋ยวข้ามไป เบน
อ้าวพี่ดี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ไอ้น้องรัก
สวัสดีอ่าไม่เจอกันตั้งนานคิดถึงคิดถึงพี่
คิดถึงมากมายเดี๋ยวก่อน
ใช่ครับ
วันนี้มายังไงเนี่ย
อันเนี้ย ต้องมาจริงๆพี่ เพราะที่เนี่ยเป็นย่านชุมชนเก่าแก่ดั้งเดิมพี่
อันนี้คุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ในย่านชุมชนเก่าแก่ดั้งเดิมอย่างที่บอกไปโบ๊เบ๊ใครไม่รู้จัก
ครับผม
แย่แล้ว
ใช่แต่แล้วพี่อย่าลืมนะครับ วันนี้เรามีวันนี้ได้นะครับ เพราะว่าพวกอากงอาม่าอาแปะอะไรพ่อแม่เราปามาเราของเรานะครับ วันนี้เราเรียนจบมาแล้ว
อ่า
ตอนนี้เริ่มมีงานมีการใช่ไหม
อ่าแล้วยังไงตรงนี้มันยังไงเหรอมีอะไรพิเศษให้พี่
ก็ยังคึกคักอ่ะมีร้านขายส่งเสื้อผ้านะครับผลไม้สดๆคืออันนี้ยังคึกคักเหมือนกับสามสิบปี
เหมือนเดิม
สี่สิบ ปีที่แล้วเหมือนเดิมพี่
ถูกต้องเลย
แต่ว่าถึงพี่อะตอนนี้นะเป็นดาราเป็นดาราดังแล้วนะ
โอ้ยบ้าไม่เอาโอ้ย
พี่จะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแต่ว่าแต่ว่าโบเบ้อะพี่พี่ก็รู้อยู่ดีว่ามีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อที่ไม่ได้
อันนี้เรื่องจริง
หายากมาก
อันนี้เรื่องจริง
มากๆพี่ครับตอนนี้อืม
อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าหาซื้อไม่ได้แล้วเราจะมากันทำไม
อ้าวถ้าผมมีที่ดินไร่กว่าๆนะครับเป็นโฮมออฟฟิศสามชั้นครึ่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าสิบหกยูนิต
ในย่านนี้
ในย่านนี้เป็น rare item เลยพี่สนใจไหมพี่
เฮ้ยคุณบ้าหรือเปล่า
<laughs>
แถวนี้นี่ซอยนี้เลยป่ะเนี่ย
ซอยนี้เลยครับไม่ห่างเลยครับเลี้ยวโค้งไปนิดเดียวถึงเลยติดถนนใหญ่ด้วย
คุณครับคุณอย่าเรียกว่าน่าสนหรือเปล่าน่าซื้อเลยครับ และราคา
<laughs> ราคาคุยกันได้พี่มีพิเศษให้พี่อยู่แล้ว
ผมชอบตรงนี้ชอบตรงนี้อ่ะวันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วใครที่อยากจะมีที่ดินมีธุรกิจในย่านของโบ๊เบ๊ในซอยซอยนี้เลยนะ
เออ ครับ
ต้องดูกันแต่ตอนนี้ขอไปเดินชมบรรยากาศเก่าๆ
ใช่ไปซื้ออะไรกินกันเพิ่มดีกว่า
คิดถึงแม่คิดถึงแม่ไป
ได้ครับพี่เชิญครับ
มา โอ้โห
นี่ครับพี่เด้
นี่บรรยากาศ
นะ บรรยากาศ มันก็สมัยก่อนเลยอันนี้เป็นคลองแสนแสบครับพี่ดิ
ครับผม
แล้วก็จะต่อไปนะครับก็จะเป็นคลองผดุงกรุงเกษมพี่
อยู่ฝั่งด้านนู้น
ฝั่งด้านนู้นครับไม่ไกลมาก
อันนี้เขาเพิ่งมาทำเหรอ
เพิ่งมาทำครับไม่นานเองนะสักปีหนึ่งครับเขามาเขามาแบบตกแต่งสร้างบรรยากาศใหม่
เหรอเหรอ สวย
นะครับให้กับคนกรุงเทพ
เอาแหละวันนี้คุณผู้ชมครับผมว่าเป็นวันดีโอกาสดี ทำเลดี location work
ครับ
มีเงินกี่พันล้านก็ซื้อไม่ได้
หายากมากครับ
แต่วันนี้เขามีเพราะฉะนั้นเนี่ย The Rich Avenue
Avenue ครับ
ไปเจอกันเลยไป
ได้ครับพี่
นี
ถึงแล้วครับพี่แอนดี้
่
The Rich Avenue ครับพี่ถึงแล้ว
ไปครับมา
ครับผม
โอ้
โอ้โห
โห The Rich Avenue คุณผู้ชม
เป็นอยู่
เฮ้ย ให้เครดิต
ยินดีครับพี่ขอบคุณมากครับ
เก่งมาก โอ้โห หาได้ยังไง คุณผู้ชมครับ จากเมื่อกี้นี้จากร้านค้าที่เราเดินกันอยู่ ฮะ เดินมาตรงนี้
ร้อยกว่าเมตรเอง
ร้อยกว่าเมตร และได้เห็นแบบบรรยากาศดั้งเดิม
กะ
สวยขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ The Rich
Avenue ครับพี่ใช่
Avenue เล่ามาเลยดีกว่า คอนเซ็ปต์ที่นี่เป็นยังไงครับ
ใช่ก็ที่พี่รู้อะครับว่าตรงเนี้ยหาที่ยากมาก
มาก
ยากมากๆจะมีเงินเท่าไหร่อะไรก็แล้วแต่นะ
มากเป็นมากที่สุด
ยากจริงๆนะครับแต่ว่าวันนี้
<laughs> ครับผม
นะ Richy Place นะครับ
ครับ
ได้หาแปลงที่ดินไร่กว่าๆนะครับที่ตอนนี้ที่เราตั้งโครงการอยู่ตรงนี้ได้แล้วนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ก็ในพื้นที่ไร่กว่าๆนะครับ
ครับ
เรามีนะครับจัดไปเต็มเลยสิบหกยูนิตพี่
แค่นั้นเอง
ใช่แค่นั้นเองครับ
สองฝั่งนี้
ใช่หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลย
เลยใช่ครับมันจะเป็นโฮมออฟฟิศสามชั้นครึ่งครับพี่
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ไซส์ก็จะเริ่มตั้งแต่สิบแปดตารางวา
ครับ
ถึงสี่สิบห้าตารางวาครับพี่
โอ้โห คุณผู้ชมครับผมบอกเลยนะ
ใช่
ดูแล้วเนี่ย นี่คุณขายไปเกินครึ่งหรือยังเนี่ย เห็นรถเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เกินครึ่งแล้วครับพี่ใช่เขาเริ่มมาตกแต่งนู่นนี่นั่นแล้วอย่างนี้ก็มีเป็นโชว์รูมลานเพชรด้วย
เหรอ ฮะ
ใช่ ก็เป็น
เดี๋ยวก่อนเขาซื้อทาวน์โฮมคุณ
ครับ
สามชั้นครึ่ง
ครับ
และทำเป็นโชว์รูมจิวเวลรี่
ใช่ก็เหมือนกับว่าเป็นเป็น generation ที่ลูกเอามาต่อยอดของพ่อแม่อย่างเงี้ยก็ซื้ออยู่ข้างบนออฟฟิศโชว์รูมเขาอยู่ข้างล่าง
นะ เลิศมากเลยคุณผู้ชม
ใช่ครับพี่
อย่างนี้ดีไม่ต้องไปเช่าด้วย
ไม่ต้องไปเช่านะ
แป๊บเดียว return แน่นอน
return แน่นอนครับเพราะมันอยู่อาศัยได้ด้วยไง
ถูกไหมครับ อ่ะ โอเคได้
ใช่ครับ
ดูจากคอนเซปต์แล้วก็ยังคงความเป็นสไตล์อังกฤษเหมือนเดิม
ครับ ใช่ครับพี่เป็น Modern English ตรง นี้
Modern English
มันจะได้ฟิตกับทำเลแถวนี้ด้วยนะครับดูคลาสทรงคลาสสิกเรียบหรู
ครับ แล้ววันนี้จะพาชาว HomeBuyerGuide เนี่ยไปดูหลังไหนดีครับ
ครับ ครับเดี๋ยวพาไปดูบ้านตัวอย่างสิบแปดตารางวาครับพี่แต่ไม่เล็กนะพี่
จัดเลยไหมครับ ไม่เล็กแน่นอน
ไม่เล็กแน่นอนครับ
โอเคครับ เชิญครับ
เชิญครับพี่
ไหนฝั่งไหนอะ
อ่าฝั่งขวาพี่ฝั่งขวาเชิญครับพี่เชิญครับ
ฝั่งขวาโอเค โอเค โอเคได้ อ่ะ โอเค เข้ามาแล้วนะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของบ้าน
อันนี้เป็นหน้าบ้านเลยนะครับคือก็คือธรรมดาตึกแถวสมัยเก่าสามสิบปีที่แล้วอย่างเงี้ย
น่า ครับ
ที่จอดรถจะไม่ได้มีให้
หายากมาก
ใช่แล้วคือตรงนี้คอนเซ็ปต์ของเราก็คือทำเป็นโฮมออฟฟิศ
ครับ
นะครับมันก็ต้องจำเป็นที่ต้องมีที่จอดรถ
แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่เผื่อจะมาส่งของอะไรอย่างเงี้ย
ที่ทำโค้งว้าวตรงนี้ที่คือเผื่อรถบรรทุกด้วยป่ะ
ครับ ใช่พี่
เพราะมันไซส์ก็ต่างกันเนาะ
ไซส์ก็ต่างกันครับพี่เมย์รถบรรทุกที่เขามีตู้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบกของอะไรมา
อ๋อ อ่า อ่ะ
ตั้งใจด้วย
เดินเข้าบ้านกันดีกว่าครับ
ใช่ครับเชิญครับ
มา อ่าเข้ามาแล้ว
เชิญครับผม
โหเฮ้ย
เป็นยังไงครับ
ไม่เล็กเลยคุณผู้ชมครับ
ไม่เล็กครับเรา
ถึงแม้ว่าหน้ากว้างเนี่ยจะสี่เมตร
ใช่ครับ
แต่เข้ามาข้างในแล้วคุณผู้ชมครับรู้สึกยังไงฮะลึกเท่าไหร่
ครับ สิบสองเมตรครับ
สิบสองเมตร
ครับผมแต่ว่าข้างหลังอ่ะเราลึกเข้าไปอีกสามเมตรให้
อ่า อู้สามเมตรเลยเหรอใหญ่นะนั่นน่ะ
ครับข้างหลัง ใหญ่ครับเพราะว่าบางออฟฟิศหรือว่าบางบ้านนะนะครับเขาก็มาติดตั้งลิฟต์สำหรับพวกผู้สูงอายุหรือว่าออฟฟิศที่ต้องการขนของย้ายของไปอยู่ข้างบนครับผม
อืม อ่า ได้เลยนะครับ
ได้เลยครับ
แล้วมาตรฐานในนี้คือยังไงฮะ
มาตรฐานคือเราให้เป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำนะครับพี่กับสามชั้นครึ่ง
โอ้
ใช่
อ๋ออันนี้คือครึ่ง
ชั้นลอยครับผมแต่เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราชั้นลอยอ่ะทำอะไรได้มั่ง
อ่า decorate อะไรบ้าง
decorate ได้มั่งครับผม
โอเคได้อ่ะเดี๋ยวเราพามาเซาะแซะดีกว่านะฮะมาดูกันว่าแต่ละมุมของตัวอาคารเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับพี่ ใช่ ได้ครับ
อ้าวชั้นแรกมาแต่งเป็นอะไรเอ่ย
ก็คือตรงนี้เราแต่งเป็นตัวอย่าง Home Office นะครับก็คือจะเป็น
ครับ
Reception แล้วลูกค้ามารอของหรือว่ามีให้ที่นั่งกับพนักงานอะไรอย่างนี้ที่งาน
อืม อ่าเนี่ย
ใช่แล้วก็วางแล้วเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยให้จะผู้ชมจะได้มาดูว่าเอ้ยพื้นที่มันก็ใช้สอยได้จริงนะครับ
ได้จริงแล้วมันมีพื้นที่เหลือด้วยนะแล้วถ้าเป็นบ้านปกติเนี่ยพื้นให้อย่างนี้เลยป่ะ
เราให้เป็นอย่างนี้เลยครับเป็น เอส พี ซี ครับพี่พี่แอนดี้
สีนี่โอเคมากเลยนะคุณผู้ชมครับทำให้บ้านดูกว้างขึ้น
ครับผม ดูกว้างขึ้นครับคือที่เรารู้กันจากทาวน์โฮมหรือตึกแถวธรรมดาจะสี่เมตรหน้ากว้าง
ครับ
แต่ว่าเราแก้ปัญหาของให้ reception ตรงนี้ ใหญ่สะดวกสบายมากขึ้นได้ไงเราทำเป็น
อ่า
double volume
ขึ้นไปอีก
ใช่ครับฝ้าสูงห้าเมตรเลย
เดี๋ยว ห้าเมตรเลยเหรอ
ห้าเมตรเลยครับพี่
โหถัดเข้ามานะครับนี่เลยอันนี้เป็นโซนของพนักงานแล้ว
ครับ ก็เป็นทีมงานใช
ทีมงานแล้ว
่อันนี้เราก็วางความเป็นจริงเลยเนี่ยวางได้สี่โต๊ะนะครับสี่คอมพิวเตอร์ใช้ได้จริง
ครับ อืม
นะครับผม
นี่เห็นไหมก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนเก็บข้อมูลสต็อกอะไรต่างๆก็ว่ากันไปถูก่ไหม
ใช อะไรอย่างนี้ใช่ครับ graphic designer นู่นนี่นั่นอะไรได้หมดหรือว่าจะปรับเป็นที่เก็บของเก็บสต็อกเก็บสินค้าไว้ตรงนี้ก็ได้หรือทำเป็น
เออ
bookshelf หรือ shelf สินค้าโชว์อะไรก็ได้หมดเลย
ไม่มีปัญหาส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำเนาะ
ก็เป็นห้องน้ำให้กับพนักงานหรือลูกค้าอะไรอย่างนี้นะครับผมใช่
อ๋อโอเคอันนี้ให้กระเบื้องอะไรให้อย่างนี้เลยฮะ
ใช่ครับเป็นอย่างนี้เลยครับพี่
โอเคได้
ครับผม อ่าครับพี่แอนดี้นี่คือชั้นลอยของเรานะครับเรา
เฮ้ย
วาง layout ให้มาเป็นออฟฟิศของ ซี อี โอ ผู้บริหารหรือเจ้าของอะไรอย่างนี้ด้วย
อ่า เนาะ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 
ใช่ก็จะเป็นโซน private ของของเขาของท่านอะไรอย่างนี้
โอเค
ครับ
built in
built in ได้หมดครับเก็บเอกสารเอกสารได้หมดเลย
นะมีชั้นวาง มีตู้ด้านหลังด้วย
มีตู้ครับก็เป็นความลงความลับอะไรก็เก็บได้ตรงนี้หมด
<laughs> ไม่มีแหม ความลับนะเรามีเยอะนะเนี่ยอ่ะแล้วไงต่อ
<laughs> ครับพี่ใช่แต่ว่าเมื่อกี้ผมลืมแจ้งไปว่าโครงการนี้นะครับกับทุกหลังที่ซื้อตอนนี้ก็คือเราให้แอร์ครบทุกห้องเลย
อ๋อเหรอ
นะครับข้างล่างชั้นลอยชั้นสามชั้นสี่ดาดฟ้าเราให้หมด
เฮ้ยดาดฟ้ามีด้วยเหรอ
<laughs> มี
แหมให้พระอาทิตย์เลย
ให้พระอาทิตย์ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า
ได้ครับพี่
มา
เชิญครับพี่เอ็ดดี้
โอ้โหเปลี่ยนบรรยากาศเลย
ใช่นี่เป็นชั้นสอง ของตึกนะครับพี่ใช่
โอ้เดี๋ยวก่อนก็คือชั้นหนึ่งกับเอ่อชั้นลอยเนี่ยเป็น co-working space
ครับ ครับเป็น co-working space เป็นโซนออฟฟิศใช่อันนี้ก็จะเป็นโซนโซน
ทำตรงนี้ไป ตรงนี้เป็นส่วน living
living แล้ว
อ่าโอเคได้อ่ะจัดเลยครับมีอะไรบ้าง
ใช่ ครับ ใช่ อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือเป็นบ้านตัวอย่างนะครับเลยเราก็จัดว่าเออ layout ครัวอาจจะเป็นอย่างนี้ได้ห้องดูทีวี living room อะไรอย่างนี้ได้นะครับแต่ว่าในความจริงนะเราจะกั้นห้องให้แค่อย่างเดียวครับพี่
อืม อ๋อโอเคเข้าใจ
ครับก็นี้ก็มาแล้วแต่ว่าลูกค้าอยากจะวาง layout เป็นประเภทไหน
เฮ้ยโอเคนะเป็นครัวที่ผมพี่ว่ากำลังพอดีนะ
ครับพี่ใช่
เออนะครับมันพื้นที่สเปซในการยืนหรือการเดินอะไร
ใช่ มันใช้ได้จริงครับใช่
มันใช้ได้จริงนะนะครับก็ถือว่าครบ
แต่ว่า อันนี้เป็น
อ่ะ
ห้อง living room
นี่
นะครับที่เราก็วางเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับนั่งได้สี่คนนะครับ
นะครับ นี่ สบายๆเลย
สบายๆใช้ได้จริง
ผมว่าประมาณนี้กำลังดีถัดมาตรงนี้อ่ะนั่ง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 
ก็ ครับเชิญครับพี่เชิญเชิญ
ไหนดูสิ บรรยากาศเป็นไงคุณผู้ชมครับ โอ้โห
สบายไหมพี่
อันนี้ตัวไม่ได้ใหญ่เลยนะ
<laughs> ใช่ครับ
ตัวใหญ่นะนี่ก็ตัวใหญ่นะโอ้โหนั่งสบาย
อืม ครับ
ระยะห่างจากทีวีกับโซฟานี่กำลังพอดี
พอดีครับ
นี่ floor to ceiling เท่าไหร่อ่ะ
สองจุดหก เมตรครับพี่
สองจุดหก เมตรโอเคก็มันก็คือคอนโดนี่แหละ
ครับผม ใช่ก็คือจัด layout ให้เหมือนกับว่าเราใช้แค่ชั้นนี้เป็นบ้านของเราเลยก็ได้
เนาะเนาะเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีห้องอ่ะมา
อันนี้เป็นห้องเก็บของแล้วก็เป็นห้องนอน
นะสังเกตนะคุณผู้ชมครับสมัยนี้เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวจริงๆเพราะมันหาซื้อได้ง่ายอีกงอีเกียร้าน่
ครับผม ใช เรา
เอ่อชิครีพับลิกอะไรต่างๆมันมีเยอะแยะ
เราจะเปลี่ยนธีมเปลี่ยน look อะไรก็ได้เบื่อๆก็เปลี่ยนได้หมดเลย
จริงๆจริงๆไม่ต้องมานั่ง
ครับผม
fix แบบเมื่อก่อนเนาะต้องอยู่
เนอะ
สิบ ยี่สิบ ปีแล้วค่อยเปลี่ยน
ใช่ ครับ
นี่ครับเฮ้ยห้องเก็บของใหญ่
ครับผม
โห โอเค
ก็แบบคนนี้เดี๋ยวนี้คนก็เริ่มมาปั่นจักรยานนู่นนั่นอะไรก็เก็บได้อะไร storage ได้ครับเดินทางกระเป๋าเดินทาง
พอดีเลย ก็เหมือนกับเล่นกล้ามไปด้วยยกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะชั้นนี้
<laughs> ครับ
นี่ถัดมาก็เป็นห้องนอนที่สามเนาะ
ห้องนอนที่สามครับใช่
เออก็ไม่ได้เล็กเลยคุณผู้ชมครับ
ไม่เลยครับวางมีตู้เสื้อผ้าในตัวเตียงหกฟุตได้แต่ก็ยังมีพื้นที่นะครับสำหรับคุณผู้หญิงตกแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ก็ใหญ่ครับพี่ใหญ่
นะครับผม อืม แล้วแต่งได้สวยนะผมว่า
ครับผมใช่
มีการบิวองค์บิอินใส่กระจกเข้าไปยิ่งทำให้ห้องดูกว้างขึ้นอีก
ครับ ดูกว้างขึ้นแล้วก็มีกระจกนะครับนี่สองบาน
นะครับ นี่ด้านนี้ อันนี้คือห้องแปลว่าห้องนอน ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหน้าบ้าน
ใช่ครับอยู่ด้านหน้าบ้านก็จะมีกระจกทุกห้องเลยนะเป็นห้องนอนเลยนะครับ
ใช่ไหม ทุกห้องเลยนะครับโอ้โหนี่เห็นไหม
ใช่ก็รับแสงจริง
เปิดได้สบาย
ครับ
ปึ๊บ นี่กระจกแบบ
อังกฤษอังกฤษ <laughs>
อังกฤษเลยอะ อ้าวขออนุญาตเฮ้ย
ครับ อย่าเพิ่งตกใจครับพี่แอนดี้
เนี่ยกำลังจะถามอยู่ว่าเฮ้ยทำไมมันมีฟิตเนสอยู่ตรงนี้วะ
ใช่ก็คือเราก็อ่ะเราก็ไป survey เรียนรู้ไลฟ์สไตล์ของคน เมืองนะครับ ยิ่งคนรุ่นใหม่นะครับก็อ่ะทำงานนะครับมีที่พักอาศัย
อ่า
และสิ่งสำคัญที่ลืมไม่ได้คือฟิตเนสต้องมีสักนิดนึงอ่ะอาจจะเป็น
อ่า
treadmill เป็นจักรยานอะไรต้องมีครับผม
ก็ดูไม่ได้ได้แน่นไปเลยนะคุณผู้ชมครับ
ไม่ได้แน่นไปครับวาง functionality ได้ดีมากนะครับ
ดีๆคือขึ้นมาเนี่ยใส่ treadmill ที่ปั่นจักรยานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยใส่เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนคล้ายๆตรงนี้เป็น
ครับผม ใช่
hallway อ่ะ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะย้ายเข้าไปในส่วนของห้องแต่ละห้อง
ครับ
ซึ่ง ขวามือฝั่งด้านนี้ของผมก็จะเป็นส่วนของ
เป็นเป็น master bedroom
master
ครับผม
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ
เป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ
ผมว่าเข้าห้องนี้ก่อนไหม
ได้ครับห้องนี้ก่อน
ขอดูนี้ก่อน
แต่ความจริงห้องนี้เป็นห้องนอน
อ่า
ใช่แต่ที่ผมบ้านแจ้งไปว่าอ่าเราดีนี้เป็นครอบครัวสมัยใหม่ ก็อาจจะต้องมีห้องอ่านหนังสือ หรือว่าแต่ว่าอย่างเงี้ยเราจัดเป็นห้องดูหนัง
อ่า อ๋อถ้าสมมติไม่มีเตียงไม่มีอะไรจะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
ห้องนี้ก็ความพิเศษก็คือที่ผมชอบนะก็คืออยู่ด้านหน้าบ้าน
ครับมีระเบียง
แล้วก็คุณจะได้นี่นี่นี่ได้ความเป็นพิเศษอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมครับ
ให้ออกไปได้
นี่ เดินออกไปได้ด้วยเห็นไหมเปิดมานี่ฟูเหมือน
แล้วก็
volcano เลยนะ
ครับผม
นี่ถือว่าเป็นกระจกตัดแสงที่ยอดเยี่ยมมาก
ครับ
นะครับผม
ตัดแสงตัดเสียงด้วยครับพี่ก็คือจะไม่หนวกหูอะไรทั้งสิ้นก็เป็น
ดีมากเลย นะฮะ
private
โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูห้อง
ครับ
master ดีกว่า
นะครับพี่แอนดี้เนี่ยครับเตียงนะครับ king size
โอ้โหเต็มเต็มเลยนะ
นี่แบบนี้เลยใหญ่ มากๆครับ นี่ master bedroom อาจจะเป็นไซส์คอนโดเล็กๆเลยได้ด้วยซ้ำห้องหนึ่งเลย
นี่ห้องก็ประมาณสักเท่าไหร่อ่ายี่ห้า
น่าจะ ยี่ห้าถึงสามสิบอะครับพี่แอนดี้ใช่
นอนประมาณนี้เนาะได้เลยนะคุณผู้ชมครับแล้วก็
ใช่ครับ
พื้นที่ space เหลือเฟือมากดูสินี่
ใหญ่จริงๆครับ
เตียง king ไม่พอโต๊ะหัวมุมอีกอะไรอีก
<laughs> ใช่สะดวกสบายจริงครับ มันเป็นพื้นที่ที่แบบเออมันไม่ได้เล็กเพราะที่แจ้งไปตอนแรกอะคือตึกแถวเราสี่คูณสิบสอง ใช่ไหมฟังดูเล็ก
เออ
แต่ความจริงอ่ะเราจัด functionality จัดห้อง layout design อ่ะได้ลงตัวมากๆครับพี่
โอเคครับอันนี้ก็คือส่วนของหลังบ้านไปเนาะเพราะบรรยากาศเห็นต้นมงต้นไม้ด้วย
ใช่ครับ ครับผม
นะฮะแล้วก็พื้นที่ space ตรงนี้ระหว่างกำแพงกับเตียงนี่ก็ค่อนข้างที่จะมีระยะเยอะเลยทีเดียว
ระยะพอครับ
อันนี้แต่งให้ดูนะคุณผู้ชมครับแต่แอร์มีให้ชัวร์ๆมีห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำ
ครับ มีให้ชัวร์ๆครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของ
อ่ะตู้เสื้อผ้าทำเป็น
นี่
walk in ก็ได้ครับ
แต่ถ้าจะทันสมัยหน่อยก็จะเป็นแบบแนวเป็น open closet
ใช่ open closet แล้วไม่ต้องมีตู้ก็พื้นที่ก็จะโล่งมากยิ่งขึ้นอีกครับพี่
นะหล่อๆเท่ๆ อันนี้คือเขาแต่งแบบง่ายๆนะคุณผู้ชมครับ
แต่งให้เป็นชิมๆดูว่าเฮ้ยทำอะไรได้มั่ง layout ของห้องอะไรได้ประมาณนี้
อ่า ข้างบนนี้ก็สองเมตรหกสิบเหมือนกันนะ floor to ceiling นะครับอ่ะถัดเข้ามาห้องน้ำอ๋อเหมือนข้างล่างเลย
ครับผม ครับ เหมือนข้างล่างเลยครับ
เหมือนกันเป๊ะ
ครับผม
เหมือนเป๊ะเลยทีเดียวเอาแหละอันนี้เราครบหมดแล้ว
ครับ ครบหมดแล้วครับ
ซอกแซกกันไปทุกห้องทุกมุมนะฮะทุก corner ของบ้านหลังนี้
ครับ
The Rich Avenue เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าราคาที่เนี่ยเท่าไหร่พร้อมอยู่แล้วนี่
พร้อมอยู่แล้วครับ
ไป คุณผู้ชมครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าโครงการของเรานั้นมีเพียงแค่ สิบหก ยูนิต
สิบหกยูนิตครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนกลางของเราไม่เห็น
ไม่เห็น
นั่นหมายความว่าเราไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่าย
จับมือด้วย
ครับ
<laughs> ยินดีด้วยนะครับ
ใช่ครับพี่
แต่คุณจะได้ความเป็นแบบแนว Modern English
Modern English
Town Home สามชั้นครึ่ง
ครับผม
The Rich Avenue
ครับ
อยู่บน location ที่สุดฮอตเหลือเกิน หายาก rare item สุดๆ
ใช่ครับหายากมากๆครับ น่าจะเป็นโครงการเดียวในเส้นดำรงรักษ์นะครับ
ครับ
ที่เป็น Home Office
แล้วคุณก็รู้อยู่แล้วเส้นตรงนี้ตลาดโบ๊เบ๊อยู่ข้างหน้าไม่ถึง
ครับ
ห้าสิบ เมตรก็ถึงแล้ว
ไม่ถึงห้าสิบเมตรครับ
คุณจะทะลุไปขึ้นทางด่วนนี่นางเลิ้ง
นั่งเลิงครับผม
สะพานขาว
ครับผม
คือคุณจะไปไหนอ่ะ เมื่อก่อนรู้จักว่าโรงหนังเอ่อโคลิเซียม
ไม่
ไม่ทัน
ไม่น่าจะเกิดไม่ทันครับพี่
<laughs> นี่บอก <laughs> บอกถึงตัวเองอะเนี่ยอายุแก่แล้ว ไม่ผมเป็นคนที่ดั้งเดิมมาอยู่ย่านนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อึ้งเหมือนกันว่าวันนี้เนี่ย
<laughs> ครับ ครับผม ใช่
เฮ้ย
ใช่ ก็เป็นแหล่งของกินด้วยเสาชิงช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
สะดวกสบายมากพี่ครับผม
แถวนี้หมดเลยดีกว่านะครับ รถไฟฟ้าก็อยู่แค่นี้เองนะครับก็มีเวลาอยากให้เขามาดูนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะ
ครับผม ใช่ครับ
ผมชอบสิ่งที่คุณพูดในตอนต้นเลยนะ ที่คุณนัดผมที่ตลาดโบเบ้อะคุณบอกว่าอะไร เพราะอากงอาม่าอาแปะอาอึ้มป้าป้ามาม่าเนี่ย
มามาครับ ใช่ เป็น gen แรก gen สอง
ถูกส่งเราเรียนจบได้ก็เพราะจากตึกแถว
ตึกแถว
ขายของ
ใช่ ตึกแถวพวกนี้ หกสิบเจ็ดสิบ ล้านค่าหาซื้อได้นะ แต่ประเด็นคือมันหาไม่ได้
ห้าสิบ
ใช่ มันหาไม่ได้จริงๆครับพี่
ถูกถูก
ใช่
โอ้เยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้ถึงเวลาถึงเป็นเจนของเราแล้วไง
ใช่
นะฮะที่เราจะต้องมาปรับลุคพัฒนาแบรนด์ของเราเนี่ยให้มันดูใหม่ขึ้น
ใช่ครับ ใช่ เราก็ต้องตาม Thailand สี่จุดศูนย์ ตอนนี้ไป ห้าจี แล้ว เราก็ต้องปรับสิ่งเก่าๆ
ถูก
สิ่งที่พ่อแม่อากงอาม่าเคยทำอย่างเงี้ยปรับมาเข้ากับสมัยนี้นะครับ
อ่า สมกับการไปเรียนเมืองนอกมาก ผมชอบนะ
<laughs>
นี่ก็ถือว่าเป็นไอเดียบรรเจิดเลยนะ ให้กับน้องๆนะครับ แล้วก็พูดถึงเจนผมเนี่ยแหละนะครับ แล้วเจนต่อๆไปเนี่ยเราต้องมาช่วยกันต่อยอดให้กับธุรกิจ
ครอบครัว
ครอบครัวของพวกเรานะครับ ให้ดูใหม่แล้วก็เข้ากับยุคทันสมัย สี่จุดศูนย์ ด้วยนะครับเอาแหละคุณผู้ชมครับ
ครับ
เชื่อว่าตอนนี้ราคาเรารอไม่ไหวแล้ว
ครับ
กับ The Rich Avenue
พี่นิว
ราคาเริ่มต้น
อย่างหลังนี้เลยครับพี่เริ่มต้นที่ สิบเก้า ล้านบาทครับ
ครับ
ครับ ก็คือ สิบแปด ตารางวานะครับพี่ก็คือจะมี
อืม
สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำหนึ่งที่จอดรถ
อืม อ่า
นะครับ แล้วก็จะได้พื้นที่สามชั้นครึ่ง
นะครับ
ครับผม
โอเคนะครับ เอาแบบสุดไปเลยดีกว่า
เอาสุดๆเลยนะครับ จะเป็นบ้านหัวมุมติดถนนใหญ่ครับพี่แอนดี้
เออ อือหือ
หลังนี้จะเป็น สี่สิบห้า ตารางวานะครับ
ครับอ่ะคุณผู้ชมครับ ผมว่าราคาฟังแล้วโอเค ดูมีเหตุผลนะครับ
ครับ
ก็ลองเข้ามาดู ผมว่านักธุรกิจ entrepreneur ทั้งหลายนะฮะ รุ่นใหม่หรือพาคุณรุ่นเก่ามาดูด้วยเนี่ย ไม่แน่นะอาจจะเปลี่ยนความคิดก็เป็นได้
ครับ ครับผม
ดีเลยแต่ถ้าเป็นโปรโมชั่นแบบธรรมดาที่มากับบ้านก็คือแถมแอร์ทั้งหลังอย่างนี้เหรอ
ครับ ครับแถมแอร์ทั้งหลังแล้วก็พื้นแถมให้
อ่า แถมให้
ครับที่แจ้งไปเป็นเอส
ครับ
พี ซี ข้างล่างนะครับ
อ่า
มีอีก
เฮ้ย
วันนี้ได้เจอพี่แอนดี้นะครับแล้วก็พามาเดินโบเบ้กัน
ครับ อ่า
อ่าก็เป็นบ้านเก่าอะไรเงี้ยย่านเก่าบ้านเก่าอ่าที่เราพาไปเดินมาเมื่อกี้นะครับ
ย่านเก่าของผม อ่า
ก็เลยจะมี ให้พิเศษอีก ห้าแสน บาทครับสำหรับลูกค้า Home Buyer
ให้อีก ห้าแสน
ให้ ห้าแสน ครับครับ
ขอบคุณน้องชายพี่มากๆขอให้น้องมีความสุขหมดยัง
ไม่เป็นไรครับยินดี หมดแล้ว
หมดแล้วเวลาของเราก็หมดแล้วก็ยังไงฝากทุกคนด้วยกันกับโครงการ
ครับ The Rich Avenue ครับ
The Rich Avenue ครับอยู่ตรง
ซอยดำรงรักครับผม
รีบมาซะเดี๋ยวจะพลาดเอาขอบคุณมากครับ
ครับครับพี่อันนี้สวัสดีครับ